皆さんこんにちは สวัสดีเจ้า สูเขา เมื่อวันเสาร์ตี้ผ่านมา แคทโตจังได้ไปแอ่วทุ่งดอกทานตะวันเจ้า โดยทุ่งดอกทานตะวันตี้มาในวันนี้ มีดอกทานตะวันทั้งหมด ห้าแสน กว่าดอกเจ้า แล้วก็ดอกใหญ่ขนาดเลย วันตี้มาก็คือเป๋นวันเสาร์ อากาศก็คือฮ้อนอยู่เจ้า แต่ก็ฮู้สึกสดชื่นขนาดเลย คนก็เยอะอยู่เป๋นจุดๆ ค่ะ บ่ได้เยอะมาก ในก๋านเข้าชมทุ่งดอกทานตะวัน บ่ได้เก็บค่าใช้จ่ายในก๋านเข้าชมเจ้า แต่มีก้าตี้จอดรถนะเจ้า ต่อหนึ่งคันอยู่ตี้ หนึ่งพัน เยน แล้วก็ได้คูปองเพื่อมาซื้อสินค้าหรือซื้ออาหารภายในสวนแหม สามร้อย เยนเจ้า ก็เหมือนเป๋นส่วนลดไป สามร้อย เยนนะคะ ตรงตี้เห็นอยู่เป๋นหุ่นไล่กาเน่อทุกคน ก็คือชาวบ้านตี้อยู่ในพื้นที่ เขาก็เอาเศษวัสดุหรือของเหลือใจ๊ต่างๆ มาทำเป๋นหุ่นไล่กาค่ะ เพื่อตี้จะเอามาตกแต่งหื้อนักท่องเที่ยวชมค่ะ ก่อนกลับก็ถ่ายรูปเก็บเป๋นตี้ระลึกหน้อยนึ่งเน่อ เนี่ยค่ะทุกคน ดอกก็คือใหญ่มาก อืม แบบหน้านี่คือน้อยเดียวเลยค่ะ ระหว่างทางในก๋านเดินทางกลับบ้านก็จะมีแบบวิวทิวทัศน์ตี้สวยงามมากเลยค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเหมือนกั๋นเจ้า แล้วก็แวะกิ๋นอาหารเป๋นร้านโซบะประจ๋ำขึ้นจื้อของเมืองค่ะ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้าเน่อ สวัสดีเจ้า เซตนี้สำหรับ สองจุดห้า คนกิ๋นเน่อเจ้า ก็คือจ้วยกั๋นยัดลงต๊องอี้เต๊อะว่าอั้นนะเจ้า กับสามีสองคน แต่เส้นมันก็จะเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยเจ้า ลำเหมาะแต๊ๆ เลย